เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ๆจะไป stadium tour กันด้วย
กลับไปก็คืออาจจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลเต็มตัว
อืม บริเวณนี้ก็จะเป็นรอบๆ campus ของลิเวอร์พูลเลยค่ะ มี green space เยอะมากกำลังกายทุกจุดเลยนะคะ
อ่าไหนพี่พิงค์ไปลองหน่อย
See you. นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้า University of Liverpool แล้วนะคะ ตรงข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็น Sport Center ของ Liverpool ค่ะ แล้วก็ University of Liverpool นะคะ เป็นมหาลัยที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่ม Russell Group University แล้วก็ Red Brick University ด้วยค่ะ คอร์สที่นักเรียนไทยชอบมาเรียนที่นี่นะคะ ก็จะเป็น เอ็ม เอส ซี Digital Marketing นะคะ หรือว่าพวก เอ็ม เอส ซี Business Analytics ก็ดังมากๆสำหรับที่นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็อยู่หน้า Sport Center เนาะแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นรอบๆ campus ของลิเวอร์พูลเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเปิดเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะพลุกพล่านนิดนึงค่ะ campus นะคะก็จะเห็นได้ว่ามี green space เยอะมาก แล้วก็มีที่ให้นักเรียนเนี่ยออกกำลังกายทุกจุดเลยนะคะ
อ่าไหนพี่พิงค์ไปลองหน่อย
อาจจะแบบ อาจจะลึกลักหน่อย เราไปเล่นอะไรที่มันแบบเราสามารถเล่นได้ดีกว่า
นู่นนู่น
อุ้ยหมาพี่พิมพ์ ค่ะที่ลิเวอร์พูลเนาะก็จะมี North and South Campus นะคะ North ก็จะเป็นด้านนั้นนะคะ เดินตรงไป แต่ว่าส่วนตรงเวิร์กนี้นะคะ ก็คือจะเป็น South Campus ค่ะ ซึ่งข้างหลังนะคะก็จะมีพวก School of Arts นะคะ Philosophy นะคะ หรือว่า School of Music ค่ะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ จะเป็นตึกของ School of Architecture ที่จะเปิดในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์กลางเลยนะคะ ตรงนี้เราจะอยู่หน้า School of Law and Social Science นะคะ น้องๆที่เรียน Law ก็จะเรียนกันที่ตึกนี้ค่ะ ซึ่งเข้าไปดูภายในมาแล้วเนี่ยค่อนข้าง modern มากๆค่ะ ตึกจะมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตึก Wide Court สีแดงๆนะคะ จะเป็นหอที่คิดว่าใกล้ที่สุดเลยค่ะ หอนี้นะคะก็จะมีทั้ง Self Catering แล้วก็แบบ Catering ที่มีอาหารให้ด้วยค่ะ ตรงด้านขวามือนั้นนะคะ ก็จะมี Library ที่ใหญ่ที่สุดของแคมปัสเลยค่ะ ซึ่ง Library นี้นะคะจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เปิดทุกวันเลยค่ะ ตรงด้านหลังนะคะก็จะเดินทางไป Management School ได้ แล้วก็จะมีหอค่ะที่เรียกว่า Neville Grove นะคะ เป็นหอที่ราคาถูกที่สุดเลยค่ะ
เราอยู่กันที่ North Campus นะคะ ก็จะเจอตึกของ Electrical Engineering ค่ะ เดินถัดจากตึก Engineering มานะคะ ก็จะเจอ Library ค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นตึก Original Reading ค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นเอ่อห้องสมุดเนาะก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อ engineering นะคะ แล้วก็ health science ก็จะอยู่ในนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู library อีกที่หนึ่งด้วยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นโซน Silence ของ Library นะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะมา book ห้อง private ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้า School of Engineering นะคะ แล้วก็เดินทางซ้ายจะเป็น Health Science
ตรงเนี้ยเหมือนมันเป็น คือปกติที่เนี่ยค่ะมีชมรมประมาณ สองร้อย กว่าชมรม อย่างแกเบรียลอ่ะเขาก็จะอยู่ชมรมปลูกผัก gardening นั่นแหละเขาบอกว่าช่วงที่ไม่ใช่หน้าหนาวอะไรเงี้ยเขาก็จะมาสัปดาห์ละครั้งมาเข้าชมรมก็คือทุกวันพุธอ่าครั้งละหนึ่งชั่วโมงเขาจะมีปลูกสตรอเบอรี่ปลูกมะเขือเทศปลูกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้เจอเพื่อนด้วยแล้วก็ได้ทำกิจกรรม
Hi everyone, my name is Gabriel. I'm an international student from Brazil, and I did my, my, my master here uh, in sustainable architecture at the University of Liverpool. And I would like to invite all students, uh, international students, to come to Liverpool and take the chance to do your, or your, your undergrad or your master here. I had an incredible experience here. Uh, uh, the professors were really supportive with me, and the local people are amazing, really friendly. So don't be afraid, take this chance. I'm sure it will be an amazing uh, opportunity, and you're gonna have uh, make many friends and also gonna improve your professional uh, skills here.
สวัสดีครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจมาเรียนที่ University of Liverpool นะคะ ช่วง September สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ Liverpool ก็เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ University of Liverpool เนี่ยเขามีทุนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทุนตัวนี้นะคะก็คือเป็นทุน H R H Princess สิรินธรนะคะ ที่มีสำหรับนักเรียนไทยจำนวน หนึ่ง ทุนในทุกๆ ปีค่ะ ทุนนี้นะคะจะ cover ค่าเรียนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวนเลยค่ะ รวมถึงออกค่า living cost ให้ เก้าพัน ปอนด์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบไม้นะคะ ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่ University of Liverpool สาขา Applied Linguistics and Teaching English to Speakers of Other Languages ค่ะ ก็ได้รับทุนเป็น เอช อาร์ เอช Princess Sirindhorn นะคะ จากมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้มาเรียนปริญญาโทเป็นเวลาหนึ่งปี ซึ่งทุนเนี่ยค่ะก็จะครอบคลุมค่าเทอมทั้งหมด แล้วก็จะให้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เก้าพัน ปอนด์ทั้งปีอะค่ะ โดยที่ให้เราเนี่ยจัดสรรเอาว่าจะใช้เป็นค่าหอและค่ากินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมติเราเลือกจ่ายค่าหอไปแล้ว มันก็อาจจะเป็นค่ากินที่แบบว่าไม่เพียงพอ ก็อาจจะต้องมีการ support จากที่บ้าน หรือว่าอาจจะลองหางานพิเศษทำดูที่นี่เอาก็ได้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองส่งทุนของ เอช อาร์ เอช Princess Sirindhorn ขอแค่เป็นคนไทยสัญชาติไทยค่ะ เรียนสาขาวิชาไหนก็ได้ เขียน essay ทั้งหมด ห้าร้อย คำนะคะ โดยที่จะต้องบอกเขาว่าเมื่อได้ทุนเนี่ย มันจะส่งผลดียังไงกับเรา แล้วเราเนี่ยจะทำประโยชน์อะไรให้กับมหาลัยได้บ้าง อีกอย่างหนึ่งเลยคือมันจะต้องใช้เกรดของปริญญาตรีแล้วก็ของมัธยมด้วย ซึ่งมัธยมก็คือแค่มัธยมปลาย ต้องใช้ทั้งตัวที่เป็น original ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งสองเอ่อระดับเลยทั้งปริญญาตรีแล้วก็ทั้งของมัธยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Liverpool Stadium หรือว่า Anfield Stadium นะคะ ที่เมืองลิเวอร์พูลค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น museum นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ๆจะไป stadium tour กันด้วย เดี๋ยวงั้นเรามาติดตามกันนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับเข้าชม Anfield Stadium แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่พิงค์แล้วก็พี่พริมนะคะกำลังจะเข้าไปชม Anfield Stadium Tour กันนะคะ
ใช่
ซึ่งสิ่งที่เราได้รับนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย จะได้รับคนละเครื่องเนาะ
Audio Guide
อ่า แล้วก็เขาก็จะมีหูฟังมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งหูฟังของเขาเนี่ยก็จะมีแบบเอ่อ detail เนาะตรงนี้ก็จะเป็น แอล เอฟ ซี ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปชมกัน แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็เข้ามาเป็นคนแรกเลย ปะ
Audio Guide ก็คือเราแค่ใส่หูฟังไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม อืม
มันน่าจะเล่นอัตโนมัติ
อืม เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นหกเนาะเพื่อที่จะไป stadium tour กันค่ะ เริ่มตื่นเต้นหรือยังพี่พิม
ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนก่อนมาถึง กลับไปก็คืออาจจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลเต็มตัว
อืม
ถ้ามา stadium tour นะคะ เขาบอกว่าเราสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้หมดเลยใช่
เต็มที่เลย
แต่ว่ามันจะมีที่ที่ติดลิขสิทธิ์อยู่จุดหนึ่ง
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะบอกก็คืออันเนี้ยให้ระวังว่าอย่าไปถ่ายตรงนั้น
อืม อืม
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยถ่ายได้หมดเลย
อืม
เราเข้าไป stadium tour เรียบร้อยแล้วก็เสียทรัพย์กันเรียบร้อยนะคะพี่พิมนี่น่ารักมากเลย ใครนะคะที่เป็น Membership นะคะก็จะได้ส่วนลดด้วยเนาะ อันนี้ราคาดีมากเลย
สวัสดีครับ
อะไร
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารชื่อสไปไทยนะครับ อยู่ตรง Castle Street ร้านนี้เจ้าของเป็นคนไทยครับใช่ชื่อพี่นุ่น ใจดีมาก
เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย หมูกรอบอร่อย หมูกรอบอร่อยก็ยำ
อืม อืม ไปเด็กๆ เจอกันนะไว้เจอกัน